เอส พี เจ เก้าหนึ่งเป็น phone check ไนน์ วัน โฟนเช็คเช็คไมโครโฟน
T B on the beat.
ฉันยังคงคิดถึงเธอแม้ว่าเราไม่ได้พบเจอ ฉันยังคงหาเธอแม้ว่าเราเลิกกันแล้วเออ ฉันยังคงคำนึงบางครั้งที่ฉันนั้นพร่ำเพ้อคิดถึงในวันที่ฉันได้จับมือได้ไปกับเธอ เธอนั้นอยู่ที่ไหนใจฉันน่ะคิดถึง เธอจะอยู่ที่ไหนหัวใจฉันเฝ้ารอหา หากว่าเธอได้ยินและขอให้เธอนั้นกลับมาจะต้องขอพรใดจากดวงจันทร์บนนภาฉันจะผิดไปแล้วจะขอโทษเธอนะคนดี แต่โอกาสมันคงไม่มีฉันอีกแล้วนะสิแต่ขอโทษเธอเท่าไรเธอคงไม่ยอมฟังสักทีทุกสิ่งที่ผ่านมามาจบลงไปสักวันนี้ฉันจะทำยังไงไอ้เธอนั้นกลับมาจะต้องทำตัวเช่นไรเธอคนดีนั้นกลับมาฉันนั้นอยู่คนเดียวไม่ได้ในวันที่เธอนั้นหายไปเพราะสิ่งสำคัญคือเธอผู้เดียวที่ฉันนั้นรักเธอหมดใจฉันยังคงรักเธอผู้เดียวอยู่ร่ำไปแม้ว่าเธอไม่แค่ฉันเองคนนี้รักเธอหมดใจฉันยังคงคิดถึงและยังเฝ้าห่วงหาหากว่าเธอได้ฟังอยากให้เธอนั้นกลับมาฉันยังรอเธออยู่ที่เดิมกลับมาเติมเต็มในสิ่งที่เคยที่เธอนั้นเคยวาดฝันที่มันอันแสนสวยงามจะมีเจ้าชายเจ้าหญิงคู่ครองรักกันตลอดกาลยังรอการกลับมาของเธอแม้จะอาจไม่สนจะใช้คนนี้ยังรอแค่เธอฉันยังคงรอส่วนหนึ่งที่หายไปการกลับมาของเธอคือส่วนหนึ่งของหัวใจหากว่าเธอได้ยินเสียงหัวใจที่เรียกร้องขอให้เธอกลับมาอย่าปล่อยให้ฉันนั้นเฝ้ามองโปรดได้กลับมาเป็นฉันนั้นเป็นคู่ครองเหมือนดักคำแรกที่เจอเราสองคนต่างไม้ปอง
Beat without the tags.